นี่ถ้าเราจะเดินปัญญาด้วยการดูจิตเรารู้สึกหายใจไปก่อนใจมีแรงแล้ว ใจมันเคลื่อนไป หลงไปดูรู้ทันหลงไปฟังรู้ทาง หลงไปดมกลิ่นรู้ทันหลงไปลิ้มรสไปกระทบสัมผัสทางกาย ไปคิดนึกทางใจคอยรู้ทันไปนะ ฝึกไปในสุดจิตขยับเขยื้อนอะไรก็เห็นหมดนะ เราจะค่อยๆเห็นนะจิตไม่เที่ยงจิตไม่ใช่ตัวเรามันเคลื่อนไหวได้เอง ค่อยๆฝึก นะ ดูไปสักพักหนึ่งจิตหมดแรงจิตหมดแรงกลับมาทำสมถะนะ สมถะที่แนะนำก็ใช้กาย ดูร่างกายหายใจดูร่างกายยืนเดินนั่งนอนดูร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งอะไรเงี้ย ของดูง่าย จิตเป็นนามธรรม มันเบามันละเอียด มันไม่มีรูปร่างมันดูยาก งั้นเวลาเราอยากชาร์จพลังของเราเนี่ยมาที่กาย จะง่ายหน่อย เห็นกายหายใจออกเห็นกายหายใจเข้าไป ถ้าเดินปัญญาด้วยการดูกายก็ดูต่อไปเลยกายนี้เป็นของยืมโลกมาใช้ ถ้าหายใจไปแล้ว จิตมันชอบเดินปัญญาด้วยการดูนามธรรม หายใจไปจิตฟุ้งซ่านก็รู้หายใจไปจิตสงบก็รู้ หายใจไปจิตดีก็รู้ จิตโลภโกรธหลงอะไรเงี้ยก็รู้เอา จิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตเฉยเฉยก็รู้ หายใจไปแล้วจิตเป็นไงก็รู้อันนี้เราเดินปัญญาต่อไป โดยการใช้นามธรรม ถ้าเราจะใช้รูปธรรมก่อนก็ดูลงในรูปนี้ในกายนี้แหละ เป็นของที่ยืมโลกมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราว ไปทางไหนก็ได้แล้วแต่ถนัด